สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันนะ 2 ตัวบน 3 ตัวบน งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 นะคะคุณผู้ชม ขออภัยด้วยเนาะมันมีเสียงหมานะ เพราะว่ามันมีคนผ่านเมื่อกี้เนาะ หมามันจะเห่าอย่างนี้นะคะ ขออภัยด้วย เพราะว่ามัน 10 โมงแล้วเดี๋ยวมันไม่ทันนะไม่เป็นขออภัยด้วยเนาะเพราะว่ามัน กระทันหันจริงๆ สำหรับ 3 ตัวบนนะคะ 3 ตัวบน 2 ตัวบน 3 ตัวบนประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 นะคะ ก็ก่อนจะชมคลิปก็มาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลิปนี้ เป็นเพียงสถิติและแนวทางทางคณิตศาสตร์ เพื่อหาค่าความน่าจะเป็นนะคะ ใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆรวยๆนะคะ ก็ อันนี้ก็จะไม่ได้ให้ดูรายละเอียดมากนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามันด่วนเนาะเดี๋ยวมันอัปโหลดไม่ทันนะคะ เดี๋ยวซื้อไม่ทันกันนะคะ ก็ สำหรับหลักสิบบนงวดนี้เด่นที่เลข1กับเลข4เลข7นะคะ แล้วก็มีเลข9มาแจมด้วยนะคะ เลข9มาแจมด้วยเลข9มี1มี2มี3นะคะ มีเลข9มาแจมด้วย อันนี้เด่นนะเด่น อันนี้รองรองก็มี9มี6มี0นะคะ สำหรับหลักสิบบนนะคะ ทีนี้ หน่วยบนเด่นที่สุดก็คือเลข9นะคะเลข9รองลงมาก็คือเลข0นะคะ แล้วก็เลข2นะเลข2เลข2นี้จะไปไหนนะคุณผู้ชมมันจะไปหลักร้อยไหมนะคะ ไปหลักร้อยไหมนะคะ ถ้ามันไม่มาหลักหน่วยนะคะ ทีนี้ อีกตัวหนึ่งก็คือเลข5นะคะเลข5 9025นะคะ สำหรับหลักหน่วยบนนะคะ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเลข2นี้มันมาหลักหน่วยมันก็จะมี12 72นะคะ92แต่ไม่เป็นว่าความน่าจะเป็นนะคุณผู้ชม มันมีความเป็นไปได้ทั้งหมดนะคะมันก็จะมา ก็สำรองไว้เนาะ72มันมาแล้วมันจะมาอีกไหมสำรองไว้ก็จะมี42นะคะ12นะ72 02อันนี้ รองนะคะคุณผู้ชมรอง เพราะว่า นี่นะคะ ทีนี้เลข8เลข8มีตัวเดียวมันจะมาไหมเนี่ยเลข8ถ้ามันมาเลข8มันก็จะมา48หรือไม่ก็78นะคะ นี่นะคะ แต่เด่นนะเด่นพวกนี้เลยนะคุณผู้ชม17 19 15 10 47 49 45 40 79 70 71 75นะคะ ไอ้ที่ไม่เป็นขีดเส้นใต้มันคือเด่นนะคะ เด่นนะคะ75นี่เด่นมากเลยนะ75แล้วก็45นะคะ นี่นะคะ เพราะว่าตัวนี้ไม่แน่อาจจะไปข้างบนนะถ้ามันไม่ไปข้างบนมันก็มาล่าง ถ้ามันไม่ไปล่างมันก็มาบนนะคะเพราะว่า มันมี หลัก10ล่างมันก็มี1เหมือนกันนะคะ ไม่รู้มันจะไป1หรือมันจะไป9นะ10ล่างนะคะ ถ้า9มันไป อยู่หลัก10ล่าง1มันก็มา10บนนะคุณผู้ชมมี1มี7มี4นะคะหลัก10บนนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือรายละเอียดเนาะ10บนทั้งหมดทั้งทุกสูตรนะคะจะเด่นเลข1เลข1มี1 2มี1 2 3มี3แต่เด่นที่สุดก็คือเลข4เนาะ1 2 3 4 5นะคะ เลข7 1 2 3 4 5 6เด่น4กับ7 1นี่มารองนะคุณผู้ชม1มารองนะไม่ใช่เด่นนะไม่เป็น เข้าใจผิดเนาะ ทีนี้ถ้ามันไม่มาตัวเด่นมันก็จะมาตัวรองนะคะคุณผู้ชม4กับ7เด่น10บนที่สุดนะคะ ตัว1ตัว9ตัว6ตัว0นี่รองนะคะ มันก็ไม่แน่ถ้าตัวเด่นไม่มามันก็จะมา ตัวรองนะตัวรองก็จะให้พิจารณาเป็น1ไว้ก่อนนะคะ1นะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าตัวนี้นะคะ ถ้ามาเป็น9มันก็จะเป็น95 65นะคะ ทีนี้สำหรับหลักร้อย นะคุณผู้ชมหลักร้อยเด่นที่สุดก็คือ เลข5นะมี1มี2มี3นะคะ แล้วก็เลข3 1 2 3เหมือนกันแล้วก็เลข8 1 2 3เหมือนกันนะคะแล้วเลข1ก็มี3เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม5 3 8 1จะมาตัวไหนนะคะ แต่ในเลขวิ่งมันมีเลข8กับเลข3นะคะเลขวิ่ง หลักร้อยนะคะมี8กับ3 8ตัวนี้นะ8ตัวนี้จะไปบนจะไป หน่วยบนหรือว่าหลักร้อยนะคะ8กับ3 5นี้นะคะ ก็จับ3ตัวบนก็จะได้ประมาณนี้นะคะจับ3ตัวบน ทีนี้2ถ้าเกิดว่า2ตัวนี้นะไปหลักร้อยนะมันก็จะได้2 7 5 2 4 9 2 4 7 2 1 9นะคะ2 1 9 2 1 5 2 1 7มานี้นะคะ ถ้ามาเลข2นะคุณผู้ชม เพราะว่าเลข2ตัวนี้นะเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะมา หลักหน่วยหรือไม่จะมาหลักร้อยนะเพราะว่าบางที มันไปเด่นหลักหน่วยแต่มันมาเป็นหลักร้อยก็มีนะคะเหมือนงวดก่อนนู้นที่ไม่เป็นไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชม เนี่ยก็ แคปเอารายละเอียดตรงนี้นะคะ แคปเอารายละเอียดตรงนี้นะคะเด่นแต่ละหลัก10บนนะคะ10บน หน่วยบนนะคะ9นี้นะคะ มันเด่นหน่วยบนถ้ามันไม่มาหน่วยบนมันก็จะไปหน่วยล่างเนาะมันก็จะเป็น19หรือ69นะคะ แล้วตัวรองเลข0ก็จะมาแทนนะคะ ก็จะมา70 70นะคะ70 40นะคะ70 40ถ้าไม่มา45 49 75นะคะ แบตจะหมดแล้วคุณผู้ชม นะคะก็ตามนี้แล้วกันนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะคะก็หลักร้อยก็จะจับตามนี้นะไม่แน่5 3 8 1มันไม่มามันอาจจะมา ตัวนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าหลักร้อยมันจะมาเลข9ก็ไม่แน่เหมือนกันเนาะ บางทีมันเด่นที่หน่วยมันมาเป็นหลักร้อยก็ได้นะคุณผู้ชม ถ้ามาหลักร้อยมาเลข9มันก็จะมา947 975นะคะ975 975นะคะ975 947 จะประมาณนี้เนาะ อาจจะเยอะไปนะคะก็จับตามนี้แล้วกันนะคะ เนี่ยดูรายละเอียด10บน หน่วยบนนะคะ อันนี้คือหน่วยบนเนาะเมื่อกี้ปากกาสีน้ำเงินมันหมดนะไม่เป็นก็ อันนี้หลักร้อยนะหลักร้อย เห็นไหม2ก็ยังมีนะผู้ชม2ก็ยังมีนะคะ ก็จะเอาไว้แค่นี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวมันอัปโหลดยากนะคะก็ดูรายละเอียดตามนี้แล้วกันเนาะไม่เป็นไม่ได้เอา อันนี้คือหน่วยบนเนาะ มันจะมา74ไหม เดี๋ยวแม่เบนจะเอาให้ดู74 79 76 14 19 16เนี่ยถ้ามันไม่มาพวกนี้ นะคะถ้ามันไม่มาพวกนี้มันก็จะมาพวกนี้นะคุณผู้ชม74 76 14 16นะคะ ให้ระวังตัวนี้ด้วยเนาะงั้นแม่เบนจะขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้เลยแล้วก็เนี่ยน้องแมวมันมาอีกแล้วแม่เบนฝากคำเตือนอีกรอบเนาะคำเตือนนะคะคลิปมัน11นาทีแล้วนะก็จะรีบอัปโหลดแล้วก็รีบแชร์นะคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะคลิปนี้เป็นเพียงสถิติและแนวทางทางคณิตศาสตร์ เพื่อหาค่าความน่าจะเป็นใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะโปรดใช้สติในการลงทุนทุกครั้งเนาะ นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะถ้าใครแบบว่า สะดวกที่จะจับเป็นตัวอื่นนะคะคุณผู้ชมก็ ใช้นะคะ ใช้รายละเอียดตัวนี้นะคะรายละเอียดตัวนี้นะคะ ไปจับใหม่ได้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้10บนเนาะ เด่นที่4กับ7นะคะรอง1960นะคะ ถ้า4กับ7หรืออะไรไม่มามันก็จะมา6ถ้ามา6มันก็จะมา6 69นะ69 60 61 65นะคะ เด่นที่สุดคือ9เนาะ9นี้จะไปล่างไหมนะถ้า9นี้ไปล่างมันก็จะมา0มา5นะคะ นี่สามตัวบนนะคะ ก็ไม่เป็นเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงเฮงรวยรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทั้ง ทุกที่นะคะ แล้วก็บารมีหลวงปู่สวงนะแม่เบนได้สวดมนต์นะคะคาถานะคะ ก็ใครที่ มีความเชื่อทางด้านนี้ก็ไปฟังได้เนาะคาถาถูกหวยนะคะ ของหลวงปู่สวงมีทั้ง9จบ มีทั้ง108จบนะแม่เบนก็ท่องมาแล้วเนาะ ท่องมาแล้วก็ฝันดีนะคุณผู้ชม แล้วก็ให้ระวังเลข17ตัวนี้ด้วยนะคะ17ตัวนี้ด้วย วางเลข17แม่เบน17 19นี้นะคะ19นี้น้องฝันน้องสาวก็ฝันแม่นเนาะ น้องสาวฝันแม่นมากเลยนะคุณผู้ชมที่ออก83เขาก็ฝันได้83ที่ออก37นะเขาฝันได้537มันออก037เนาะงวดนี้เขาฝันได้19 19ตัวนี้ไม่รู้ว่ามันจะมาล่างหรือไปบนนะคะ ให้ซื้อทั้งบนทั้งล่างนะสำหรับ17กับ19 15นี้นะคะ แต่19นี้นะให้ซื้อทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพราะว่าน้องสาวฝันได้19ไม่รู้ว่ามันจะไปล่างหรือไปบนเนาะ1991นะคะ ก็จะขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ